เวลา 9:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน งานวันพระราชทานกำเนิด โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบ 136 ปี วันที่ 5 สิงหาคม 2566 ณ หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ในการนี้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทาน พระราชอุทิศถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงสถาปนาโรงเรียน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2430 บริเวณพระราชวังสราญรมย์ เรียกว่าคเดชสกูล ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายที่ตั้งโรงเรียน และโรงเรียนมีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วหลายครั้ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและเมื่อสถานที่ตั้งเดิมแออัดจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายโรงเรียนไปตั้งในที่ปัจจุบัน ในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการให้นักเรียนในร้อยสังกัดอยู่ในหน่วยรักษาพระองค์และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์กว่า 4 ทศวรรษ ทรงวางรากฐานการศึกษาให้แก่นักเรียนในร้อยเพื่อสำเร็จไปเป็นนายทหารหลักของกองทัพบกปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชนและประเทศชาติปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ปัจจุบันโรงเรียนมีหลักสูตรการศึกษาระยะเวลา 5 ปีใน 10 สาขาวิชาทั้งยังจัดการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและหน่วยการฝึกตามเหล่าสายวิทยาการตลอดจนจัดโครงการและกิจกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพนักเรียนนายร้อยโดยมีพลโทไกรภพชัยพันธ์เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามีนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 รวม 1,390 นาย